ห้า ขั้นตอนในการล้างรถให้ถูกวิธี สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ Chiangmai News Car News ในวันนี้ทางเราก็จะมาแนะนำ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ในการล้างรถ ถ้าทุกท่านอยากทราบกันแล้วว่ามีอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ หนึ่ง ฉีดน้ำเพื่อขจัดคราบสกปรก การฉีดน้ำเพื่อขจัดคราบสกปรก ช่วยให้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวรถยนต์อ่อนตัวลง โดยฉีดน้ำทั้งคันไล่จากบนหลังคารถลงมาด้านข้างของรถ สอง ล้างส่วนล้อของรถยนต์ก่อน ใครหลายๆคนอาจคิดว่าควรจะล้างที่ตัวรถก่อน แต่ล้อรถมักจะเป็นส่วนที่สกปรกที่สุด เราจึงควรจะล้างส่วนล้อรถยนต์ให้สะอาดก่อน เพื่อที่สิ่งสกปรกจากล้อจะไม่กระเด็นไปโดนส่วนผิวรถที่ทำความสะอาดแล้วนั่นเอง สาม เริ่มต้นล้างรถจากบนหลังคารถลงมาด้านข้างของรถ ก่อนจะเริ่มขัดผิวรถของคุณ ให้แช่ผ้าหรือฟองน้ำล้างรถในน้ำยาที่ผสมไว้แล้วก่อน จากนั้นค่อยนำมาขัดทำความสะอาดผิว ไม่ควรออกแรงขัดมากเกินไป เพราะมันจะทำให้รถยนต์เกิดรอยขีดข่วนนั่นเอง สี่ หลังจากล้างน้ำยาเสร็จให้ฉีดน้ำยาล้างออกให้หมด ไม่ควรปล่อยให้น้ำยาแห้งบนผิวรถ ควรทำแบบนี้ทุกครั้งเมื่อล้างเสร็จทั้งคัน ให้ล้างน้ำเปล่าซ้ำอีกครั้ง ห้า เช็ดรถให้แห้งด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ อย่ากลัวที่จะต้องใช้ผ้าหลายผืนในการเช็ดรถ เพราะถ้าแยกผ้าเช็ดหลายผืน โอกาสที่ผิวรถนั้นจะเกิดรอยขีดข่วนก็มีน้อย ควรเช็ดผิวรถให้แห้งเพื่อป้องกันการเกิดสนิมและการเกิดคราบน้ำ เช็ดผิวโดยไล่จากด้านบนหลังคารถลงมาด้านล่างรถยนต์ และเช็ดล้อรถเป็นอันดับสุดท้าย เป็นอันเสร็จขั้นตอนการล้างรถอย่างถูกวิธีแล้วครับ